เอาละครับก็สวัสดีครับอยู่กับคุณปออีกเช่นเคยครับวันนี้กับเกม Arknights นะเปิดตัวมาแปดนิดนึงนะเดี๋ยวผมเพิ่งกดกาชาไปนะโอเคนะ วันนี้กับตู้ Joint Operation นะคือตู้ Mountain กับตู้ Golden Go นะ ผม อ่าพอดีว่าผมก็นั่งนั่งทำแบบว่าเขาเลยนะ มานั่งแบบตรวจสอบว่าเออแถวเนี้ยมีอีเวนต์อะไรติดไหมเผื่อว่าเออ ก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็คือก็ ก็เป็นว่าผมก็เลยกดเลยดีกว่านะเพื่อจะจะเอา Mountain กับ ไม่ Mountain ก็กับน้อง Golden Go นะแล้วตัวเนี้ยถ้าผมได้สองตัวเนี้ยคือผมหยุดเลยนะ โอเคเนาะ จัดไปดีกว่า นะ โอ้สีฟ้าไม่ได้ อุ้ย ตายเหอะ เอาตัวเอาตัวไปก่อน ตุ่ม ทองเหรอไม่ได้ว่ะอันนี้ ฟุ๊บ นะดูก่อน
バニラと申します。
วานิลานะ
訓練生としてここで勉強させていただき。
ไม่เป็นไรเรากด skip เมาส์ได้คานิแกนนะ
私初めてこんな大きな移動
อ่า
まとい丸
มาตัวอีมารุนะ
ロドスに参上だ。
ไปต่อเลยยาวๆแอดล็อกโอ้ย
戦いはすレッドパイン
ข้ามไปเลยเอามาทำไมไม่รู้ ตุ่ม โอ้ อ่าดูดิได้เป็นอะไรเอ่ย ปุ๊บ เฮ้ยสองตัวเลย
ラバ
<laughs> ลาว่านะ
暇でしょうがなかったから、なんとなくここに。こんにちは。
โพโพเซนเดงกานะโพเดนกาเวฟเฟนโกนะพิซิกโพเซนกาโพเซนกาอีกตัวหนึ่งเชสนัทนะ อ่า อ่ะ สเตวานนะ ถึงถึงตัวนั้นยัง อ่านี่ถึงละ
ソルタズの傭兵、パドロックだ。あなたがドクターか。
อืมผมปลดมัดล็อกเซียแล้วอ่ะ
ロドス
<laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้อะแต่ผู้สมผมได้บ่อยมาก
はじめまして。この度新たに
โพวิสโกโพวิโซโพวิโซ
のホームを担当することになりました。レイシュットと申します。
ตัวอะไรเอ่ยผมรู้จักเลย
コードネームが失礼ですが、プロ
น่าเป็นตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่ที่ผมได้มาแล้วนี่เออ น่าเป็นตัวที่เราไม่ได้สนใจ วู้ย ได้มาแล้วลุง Mountain ของเรานะลุงที่รักเด็กนะเขารักเด็กจริงๆนะ เชื่อผมสิเขารักเด็กนะ โอเคนะเออเดี๋ยวผมแคป ผมว่าผมแคปให้ อ่าผมแคปให้พวกตามิวด้วยดีกว่า นะ หนึ่งนะโอเค นี่ก็ใช้โปรแกรมเนี้ยแคปเอานะ <laughs> มัน มันไม่ได้นะนี่นะผมได้มาแล้ว โอเคนะ อ่าก็ไม่มีอะไรก็ตู้นี้ก็ กดทำไมวะ <laughs> ผมมีอยู่แล้วเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นตู้แบบว่าถ้าเกิด ก็แบบเป็นมือใหม่เงี้ยก็กดเลือกได้ นะ เดี๋ยวผมเลือกมั่วๆเลยก็ได้ แต่ผมมีทุกตัวแล้วดูเดียวโหแต่ละตัวแบบ คือแบบบางตัวนี่คือซีตันอะไอเนี่ยเท็กซัสก็ซีตันเนี่ย เออ คือแบบสุดยอดมาก มั่วๆได้ นะไม่เอาเดือดดอกอย่างเงี้ยแหละนะ ก็ ผมอยากได้ Mountain มาตั้งนานแล้วเพราะเพราะแต่ละด่านนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็เริ่มจะใช้ Mountain แล้วนะเพราะว่าชงหยุนบางทีก็เอาไม่อยู่นะ ชงหยุนบางทีก็เอาไม่อยู่ Mountain นะอ่าได้มาละ นี่ ปลดเต็มเลย
戦争の経験ですか。
ฮะก็ที่เหลือผมก็ต้องมานั่งปั้น
こちらも私には足りないものでした。
Mountain นะ ก็
ありがとうございます、ドクター。
เออคลิปอาจจะดูสั้นไปหน่อยนะก็เอาไงดีวะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเรื่อง อ่าไอ CC ตรงนี้นิดนึงนะก็ไอ CC ตรงเนี้ยก็เห็นเขาบอกว่ามีปัญหานะก็คือ ก็คือหนึ่งเลยคือของรางวัลมันได้แบบ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ กับที่เราเสียไปเสียเวลาในการเล่นดูดิมันเป็นของแบบ อย่างเช่นอ่า เป็นวัตถุดิบที่เราหาได้แบบทั่วไปอ่ะก็คือแบบเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็ craft ได้เห็นไหมล่ะมันเป็นแบบ แล้วก็บวกกับแบบ อืมของเก่าก็ไม่มีอ่ะผมอยากจะให้ของเก่ามันกลับมามากกว่าคือคือกลายว่าของเก่ามันกลายเป็นของ limited เลยอ่ะไอ้พวกแบบ skin หรืออะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นอ่ะ ผมไม่สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับ CC รอบเนี้ย นะคนก็เลยแบบกลด่ากันนะแล้วก็แบบดูมันยากเกินไปเพราะมัน buff ซ้ำซ้อนได้นะ ก็คือว่าสมมติว่าแบบอย่างเช่นตัวของอะไรเดือดโดลาทีได้เนี่ย ตัวโดลาทีเนี่ยเห็นไหมมัน buff ซ้ำซ้อนได้เนี่ย buff แบบสุดขีดเลยเนี่ยมันก็ได้นะเห็นไหม ซึ่งสำหรับผมไม่โอเคเท่าไหร่แล้ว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 เวลากดก็คือแบบเนี่ยมันน่ารำคาญอะแล้วมัน buff ที buff ซ้ำซ้อนไง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะ เออเดี๋ยวผมลองเล่นสักตาดีไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นสักตาดีกว่านะ เออ ผมมีพลังงานพอป่ะ ถ้าเกิดผมมีพลังงานพอผมอาจจะเล่นด่านอื่นดีกว่า <laughs> เพราะผมก็อยากจะเสียเวลากับไอ้ CC อันนี้เลยนะ มันดูแบบ ดูไม่ประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมแลกอันนี้ดีกว่านะ มีกำลังใจเล่นกว่าเยอะเลยนี่เห็นไหมคือของเลขของแรกจากไอ้นี้ยังดูมีค่ามากกว่าอีกอ่ะ <laughs> ไหนเอ่ย เนี่ย นี่ไง เอามาชดเชยสิ่งที่เราเสียไปนะ โอ้โห มัดล็อกผมสี่ตันอ่ะ ฮะ โอ้โห มัดล็อก ตาย ตัวหกดาวตัวแรกเลยมั้งนี่ที่สี่ตัน ใช่ป่าวะ น่าใช่แหละ เพราะหกดาวสี่ตันมันยากมากเลย เอ้ยแหละ เอ้ย รับแรงก็เกือบตัน เอ้ยแหละรับแรงมันห้าดาว ห้าดาวดันได้เยอะละสำหรับผมอะ แต่หกดาวเนี่ย <laughs> มัดล็อกนี่คือเกือบตัน ใช่ป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตัวไหนมันมันตันบ้างเปล่าวะ อ๋อ กาลาเดีย กาลาเดียมันตัน เอ้ย กาลาเดียมันไม่แปลก เพราะกาลาเดียมัน นั้น มัน อะไรนะ มันตัวแจกอยู่ละ มัน มันปกติอยู่ละ แต่ถ้าตัวสุ่มอะ ยากอยู่แล้วล่ะ ที่จะได้ตัน ก็นะ ก็เป็นไงบ้างนะ คลิปสั้นหน่อย เออ อืม แต่ก็นะ เดี๋ยวผม สักตายหน่อยดีกว่า เพราะว่าพลังงานผมก็ค่อยมีนะ ผมลองเล่นแบบสดๆเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเอาลองคลิปอะไรอะโดราทีเนี่ย เทนได้พอยต์ ที enter object อ๋ออันนี้ไม่ได้ อย่างนี้ได้ปะ คือถ้าเกิดผมทำอย่างเงี้ย มัน มันก็จะแบบว่า มันก็จะมีปัญหาดิ ประเด็นคือตรงนี้แหละ เนี่ยมันกดไม่ได้ คือไม่รู้เป็นอะไร มันต้องผ่านอย่างนี้หรอ คือผมยังงงอยู่เลยแบบเนี้ย อ๋อแต่ไอ้แบบนี้มันเกลียจริงอะ จริงนะ ครับผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ อันนี้คืออะไร deployment อ๋อ deployment review to ห้า max squad เจ็ด อันนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไร อ่า move power armor อันนี้ต้องเล่นปะ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูว่าประมาณนี้นะ ผมไม่รู้จะผ่านปะ อันนี้คือ อ๋อ มี อืม ตรงนี้เราต้องผ่านตรงนี้ด้วยเหรอ คือกูโคตรงงเลยเอาจริง <laughs> ตึบนะ ตึบเลย มันตึบ คือมันยากจริงอ่ะ คือมันแบบ มันเหี้ยแบบ สุดยอดจริงอ่ะ ผมขอยาก ผมขอแบบ สบายลมนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า ประมาณเนี้ย อ่า ผมลองประมาณนี้ดูนะ ไม่รู้จะผ่านป่ะ แค่โดราทีผมก็ไม่อยากใส่แท็กแบบไอ้นั่นอยู่แล้วอะ ไอ้อะไรนะ คือมัน buff buff บอสที buff ซับซ้อนไง อ่ะ อย่างแรกเราต้องลงมอเตอร์ไว้ตรงนี้ ใช่หรือไม่
みんな、助けに来たよ。うん？みんな、こっち来て。
ลงเท็กซัสไปฮะ
始めよう。
จากนั้นก็ลงนี่ปะ
じゃあ、
เอามาเจน
この
นี่ผมผมก็จำไม่ได้ละ ลองมั่วๆดู
了解した。誰にも縛られるつもりはない。
เอาเซิร์ฟมาจิ้มดีกว่า
進め。レーバテイン。思考を明晰にするは戦術。
ปุ๊บ อ่ะ ลุง มา ลุง ไว้อย่างนี้กัน ถอนเซิร์กออก มอดอลกดเลย
こっち来て。
อ่า
生命を救済終了に。
ซาเลีย ตรงนี้ เอาจริงต้องลงไอ้นี่ก่อนนะ ลงพีเอลซิก่อนนะ เออ ก็ลืมไป พีเอลซิมา
ターゲット、ロックオン。ご指示を。
ถอนนี่ออก
命令を。
กดเลย อันนี้มากั้นเพื่อมีอะไร
私の後ろに。怖がらないで、同胞たち。すぐに着くから。
เอานี้ออกเลยก็ได้
長き夜も明ける時だ。
อันนี้เรามั่วๆเลยนะ ผมลองเริ่มสดเลยนะ ถ้าไม่ผ่านผมก็จบคลิปแล้วล่ะนะ ไม่ผ่านก็จบ ไอ้ผ่านก็จบนะ <laughs> คือไม่อยากจะเสียเวลากับอะไรพวกนี้เท่าไหร่ มันมันนานมากแล้วมันรู้ไร้สาระมากเลย
あなたの命令を待つのみだ。
ของให้แบบ คือ คือผมเล่นโหมดปกติยังได้เยอะกว่า
こっち来て。
อ่าดูนาทีมาละ อ่ามันจะวางระเบิดมานะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นตัวร้าย ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันอึดมากเปล่าวะ ผมอยากรู้
何か静かになってくれる。
ลองดู ก็ไม่อึดมากนะ เอา เดี๋ยวเราลงรอมันมาแล้วเอาลูมินาซิมเลย ที่เดี๋ยวเอาเซิร์ฟมาจิ้มก่อน
悪くない場所だ。みんな、こっち来て。私に指図するレーバテイン。
นั่นไง มันมาละ ปึ๊บ
言われなくても分かってる。
これで静かになってくれるな。
เอาจริงต้องหันลงนะ <laughs> ผมพลาดเองกี้ แต่ก็ไม่เป็นไร
さっさと片付ければ楽に終わる。
ถอนออกเลย แต่โรยนะเตรียมตัวเตรียม standby เลย
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
เข้าระยะปุ๊บสับเลย อ่าไอไอไอแบบ อาร์ พี จี เดียวตัวปัญหากัน <laughs> ไอแบบบองบาสุก้าอะไรของมันเนี่ย
ここでは何も起きていない。
ชึบ ชึบ
指定の位置に向かう。
ออกออกฮะ มันไม่ใช่สาระสำคัญ
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
โมเดลออกดีกว่า แล้วก็ อาจจะเอานี้มาสับเล่นๆ อ่าฮะ นี่ผมโดนสดเลยนะ คือผมไม่มี คืออย่างนั้นคือไอ้ไอ้ไอ้แนวซิตเนี้ย อันนี้คือผมวางจากตามใน YouTube แหละ แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่แบบลงมอเตอร์ ลงเซิร์ชจิมเนี้ย อันนี้ผมเอามา adapt เอง เพราะไอ้เพราะผมไม่ได้กดแท็กเหมือน YouTube เขาไง ก็เลยต้องแบบโดนเอาเอง
ビクトリアのバグパイプ、生命を救済しうるは慈しみ。
ทีมแม่งเลย เราเล่นเลยดีกว่า เอาจริงมันคนเล่นตั้งนานละ ฮะ ไอไอตัวแบกบ้องมาละ <laughs>
邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
ไอตัวแบกบ้องมาทำไง เอาเซิร์ฟดักรอฮะ
行くよ。
<laughs> แล้วก็
言われなくても分かってる。
ทิมมัน เอาทิมมันสิวะ
言われ愚か者。
แล้วเราก็เอานี่มาสมทบด้วย
これで静かになってくれるな。
<laughs> ทีนี้ก็จะ ไวนะ <laughs> มันไวนะ เอาจริงเอาเซิร์ฟจิ้มก็ตายแล้ว นี่ นะ ซีซีอันใหม่ ซึ่ง โคตรแบบ
爆発や歓声を伴わない戦闘には
ไร้สาระเลย แต้มก็ให้น้อย
なかなか向かないな。
ของก็แพง
帰ろう。
ไม่รู้ว่าจะทรมานผู้เล่นไปถึงไหนฮะ
仕事の後の一杯は遠慮しておく。
โอเคนะ ก็ อ๋อ มีเวลาจำกัดด้วย นี่ไง อืม แต่ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับผมอ่ะก็ตอนนี้ คือมันไร้สาระมากเลยอ่ะ ถ้าปกติ CC คือมันจะอันนั้นปะ เออมันต้องแบบมันต้องเปิดไอ้ดันตรงนี้ด้วยไงถ้าเป็น CC อ่ะเข้าใจไหม แต่นี่ผมไม่แน่ใจมันคือ CC ป่ะนะ
調子はいかがかな、ドクター。
แต่หวังว่าคงไม่ใช่อะมั้งไม่ใช่แหละ ถ้า CC มันต้องเปิดดิถูกไหม แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ก็เป็นไงบ้างกับ Arknights นะก็ เดี๋ยวผมขอแลกของนี้เอาอันนี้กันนะเอาดีไวซ์มันก็ได้ นะ ก็เป็นยังไงบ้างกับการเปิดกาชาอันแสนจะสั้นของ Arknight ของผมเนาะ ก็ ก็อาจจะมีคลิปอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ส่วนจะเป็นกาชาตู้อะไรก็ เราติดตามอีกทีนะไม่ว่าจะเป็น Arknights Azur Lane หรือ บัวไคหรือเกมอะไรแล้วแต่นะที่ผม ที่ผมแบบนึกออกเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย นะทักคนดูด้วยบ๊ายบายนะ เมล ทางนี้เท่เดี๋ยว